สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel เทพเอ็กเซล นะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำแนวทางใหม่นะครับ ในการรวบรวมข้อมูลที่เป็น Excel หลาย ๆ ไฟล์ที่อยู่ในโฟลเดอร์เดียวกันเนาะ เข้าด้วยกันนะครับ โดยที่ Excel แต่ละไฟล์เนี่ย ข้อมูลแต่ละชีตของมันมีความซับซ้อนมากด้วยนะครับ หน้าตาไม่ได้เป็นข้อมูลปกติ ไม่ได้เป็นตาราง Database แต่เป็นตารางที่หน้าตาไม่ค่อยโอเค เช่นแบบนี้เป็นต้นนะ เราจะรวมข้อมูลแบบนี้เข้าด้วยกันได้ยังไงนะครับ ไม่ใช่แค่ในไฟล์เดียวกันด้วยนะ แต่ทุกไฟล์ในโฟลเดอร์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าเราจะมีแนวทางทำยังไงนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะสร้าง Excel ไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับ เพื่อจะทำการรวมข้อมูลจาก Excel ทุกไฟล์ในโฟลเดอร์นี้ ดังนั้น Excel ไฟล์ใหม่ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยควรจะอยู่นอกโฟลเดอร์นะครับ ก็คืออยู่นอกโฟลเดอร์ที่เราจะรวมเนาะ นี้ผมตั้งชื่อไฟล์ว่า summary นะครับ แล้วก็เข้าไปเลยเป็นไฟล์ว่างเปล่า จากนั้น ก็เราจะรวมข้อมูลจากโฟลเดอร์ ดังนั้นไปที่ data get data แล้วก็ from file from folder นะครับ แล้วเราก็ไป browse ว่าโฟลเดอร์เราอยู่ที่ไหนนะพอเดินผมเตรียมมาไว้แล้วอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เลือกไปที่โฟลเดอร์ที่เราต้องการ แล้วกด open นะครับ จากนั้นมันก็จะสแกนให้เราเห็นว่าในโฟลเดอร์นั้นน่ะมันมองเห็นไฟล์อะไรบ้างนะครับ ก็ให้กด transform data ก่อน มาถึงตรงนี้นี่จะเริ่มเป็นเทคนิคอันใหม่ที่ผม เรียบเรียงมานะครับ ว่าวิธีนี้น่าจะง่ายที่สุดแล้วในการรวมข้อมูล Excel หลาย ๆ ไฟล์ในโฟลเดอร์เข้าด้วยกันแบบซับซ้อนได้นะครับ นั่นก็คือให้เรากด combine นะที่ content เลยนะครับ แต่เราจะไม่เลือกที่ชีตใดชีตหนึ่ง เพราะถ้าเลือกที่ชีตใดชีตหนึ่งมันจะรวมเฉพาะชีตที่มีชื่อแบบนั้นเท่านั้นนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยแต่ละไฟล์เราเนี่ยมีหลายชีตชื่อไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้น ผมจะเลือกไปที่ตัวไฟล์อันนี้เลยนะครับ ตัว อันใหญ่ก่อนที่จะเป็นชื่อชีตนะ แล้วก็กดโอเคนะครับ ทีนี้สิ่งที่มันทำนะครับ มันก็จะสร้าง query ขึ้นมาให้เรา เป็น query ที่เป็นฟังก์ชันเพื่อ รวมข้อมูลทุกไฟล์เข้าด้วยกัน แต่ปรากฏว่าสิ่งที่มันทำเนี่ย มันทำการ ใช้ฟังก์ชัน Excel.Workbook นะครับ เพื่อเจาะเข้าไปในไฟล์นั้นว่ามองเห็นอะไรบ้าง เนี่ยมันก็จะแตกออกมาว่า เอ้ย แต่ละไฟล์เนี่ยเห็นข้อมูลชีตไหนอะไรยังไงบ้าง ทำให้เวลามาใช้ใน query หลักของเราเนี่ย มันก็จะเห็น ข้อมูลแต่ละไฟล์นะ ว่ามี table อะไรบ้างแยกกันแบบนี้ คือแต่ละอันเนี่ยคือผลลัพธ์ของไอตัว transform sample file นี้นะครับ ทั้งคู่เลย ซึ่งทำกับไฟล์ 2019 ทีหนึ่งทำกับไฟล์ 2020 ทีหนึ่งนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันก็ทำให้เรายังไม่ได้คำตอบ เพราะสิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการเข้าไป transform ข้อมูลในแต่ละชีตนะไม่ใช่เจาะเข้าไปแค่ไฟล์ระดับไฟล์อย่างเดียวนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือว่าเราจะแก้ไอตัวพารามิเตอร์เนี่ยนะครับ จากเดิมพารามิเตอร์ของฟังก์ชันตัวนี้มันเจาะไปที่ไฟล์แต่ละไฟล์นะเราจะแก้ให้มันเจาะไปที่แต่ละ table นะครับ ซึ่งวิธีที่ง่ายที่สุดคือให้กด Advanced Editor และแก้รูปแบบของ query นี้จาก binary เป็น any ก็คือแปลว่าอะไรก็ได้นะครับ พอแก้เป็น any เสร็จ ไอตัว parameter ตัวเนี้ยมันอ้างอิงมาจาก sample file อันนี้นะครับ ดังนั้นให้เราแก้ sample file เนี่ยให้เจาะลงไปที่ table ด้วยนะครับ จากนั้นนะครับสิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือเราจะต้องเปลี่ยนไอ้ sample file เนี่ยแทนที่จะให้มันชี้ไปที่ไฟล์ไฟล์หนึ่ง ผมจะเปลี่ยนให้มันชี้ไปที่ table table หนึ่งแทนนะครับ วิธีการทำก็คือดับเบิลคลิกเข้าไปในไฟล์นี้ มันก็จะเรียกใช้ Excel.Workbook กับไฟล์นี้นะครับ ทีนี้เราต้องการเจาะไปที่ table ใด table หนึ่งในไฟล์นี้ แต่ถ้าเราคลิกขวาแล้ว drill down เข้าไปเลยเนี่ย เดี๋ยวมันจะจำชื่อว่ามันจะต้องเอาชีตที่ชื่อว่าเซลล์กอไก่ และเดี๋ยวในอนาคตถ้ามันไม่มีเซลล์กอไก่เนี่ย เดี๋ยวมันจะมีปัญหานะครับ ดังนั้นเราจะไม่ใช้วิธี drill down แบบนี้ แต่เราจะใช้วิธีลบคอลัมน์อื่นออกก่อนนะครับ ก็คือคลิกไปที่คอลัมน์ data นะครับ แล้วก็คลิกขวา remove other column แล้วเราค่อย drill down ไปที่ table อันแรกสุดแบบนี้นะครับ สังเกตได้ว่าสูตรมันจะบอกว่าให้เอาคอลัมน์ที่ชื่อว่า data แล้วก็แถวแรกเจาะเข้าไป แบบนี้จะปลอดภัยเพราะว่ามันไม่ได้เจาะจงว่าแถวแรกคือ table ไหนยังไงนะครับ เราแค่อยากเจาะไปสัก table หนึ่งคล้ายๆกับตอนที่เจาะไปที่ไฟล์เนี่ย ไฟล์ที่เป็นเลขศูนย์ก็คือไฟล์แรกในโฟลเดอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ไหนก็ตาม แล้วก็อันนี้ก็เช่นกัน เราเจาะไปที่ table แรกในไฟล์นั้น ไม่ว่าจะเป็น table อะไรก็ตามนะครับ แบบนี้ก็จะปลอดภัยในการทำ sample file ทีนี้มันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างพังพอสมควรหลังจากการที่เราทำแบบนี้นั้นเรากลับไปที่ transform sample file ของเราก่อน จากเดิมเนี่ยมันมีการใช้ฟังก์ชัน Excel.Workbook กับตัวพารามิเตอร์1ซึ่งพารามิเตอร์1แต่เดิมมันคือตัวไฟล์ การใช้ Excel.Workbook กับไฟล์จะทำให้เห็นชีตกับ table ในไฟล์นั้น แต่ตอนนี้พารามิเตอร์1ของเราเนี่ยเป็น table ธรรมดาแล้ว ดังนั้นตรง transform sample file เราสามารถอ้างอิง คำว่า parameter 1 เฉยๆ ได้เลยนะครับ แบบนี้นะก็คือมันจะได้เป็น table ปกตินะแล้วเดี๋ยวเราจะ transform table นี้ยังไง เดี๋ยวเราค่อยมาแก้ใน transform sample file อีกทีหนึ่ง ตอนนี้เราไปเตรียมการที่ query หลักก่อนนะครับ query หลักของเราเนี่ย เนื่องจากว่ามันมีการใส่step ต่างๆ มาให้เต็มไปหมดเลย แล้วตอนนี้มันไม่ work กับฟังก์ชันอันใหม่ที่เราเพิ่งแก้นะครับ เพราะว่าฟังก์ชันอันใหม่เราแก้จากการ transform ที่ไฟล์ไป transform ที่ table แล้ว ดังนั้นเราจะต้องทำให้ไอ query หลักของเราเนี่ยนะครับ ลบกลับไปจนเหลือ step source เลยก็ได้นะครับเหลือ step source เลยก็ได้ แบบนี้นะ แล้วเราจะทำการใช้ฟังก์ชัน Excel.Workbook ไปที่ตัว binary นี้เพื่อให้มันมองเห็น table แต่ละของแต่ละไฟล์ออกมานะครับ วิธีการคือไปที่ add column แล้วก็ custom column ขึ้นมา ใช้ฟังก์ชัน Excel.Workbook นะครับ ไปที่คอลัมน์ที่ชื่อว่า content เพราะมันมี binary อยู่นะครับ ก็คือ Excel.Workbook เนี่ยจะเจาะเข้าไปในแต่ละไฟล์ให้เห็นว่ามีข้อมูลอะไรบ้าง นี่ มันจะได้ออกมาเป็น 2 อันแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นการบอกว่าเอ้ยแต่ละไฟล์มีชีตอะไรบ้าง ทีนี้สิ่งที่เราต้องการก็จะเหลือแค่ชื่อไฟล์กับไอตัวคอลัมน์ใหม่ที่เราเพิ่งสร้าง อันอื่นเราไม่ใช้ละ ดังนั้นกดคลิกขวา remove other column ออกไปได้เลยนะครับ แล้วเราก็ค่อย expand ตัว custom นี้ออกมานะครับ โดยที่ไม่ต้องเอา prefix ก็ได้นะครับ กดโอเคตอนนี้เราก็จะแตกออกมาได้แล้วว่าแต่ละไฟล์เนี่ยมีชีตอะไรบ้าง และแต่ละชีตมีข้อมูลแบบไหนยังไงนะครับ แต่ข้อมูลนี้หน้าตามันยังไม่โอเค คราวนี้แหละมันถึงคราวที่เราจะใช้ฟังก์ชันของเราเนี่ยก็คือไอ้ฟังก์ชัน transform file เนี่ยนะครับ เพื่อจะเปลี่ยนตารางเหล่านี้ให้กลายเป็นตารางที่โอเคมากขึ้นนะดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปเรียกใช้ฟังก์ชัน transform file นะครับ กับไอตัว table เหล่านี้นะ เราจะเรียกใช้โดยการกด invoke custom function ก็ได้นะครับ แล้วก็เรียกใช้ transform file กับข้อมูลใน data กดโอเค ผลลัพธ์ของมันจะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงทั้งสิ้น เพราะว่า transform file เรายังไม่ได้ทำอะไรเลย เราแค่อ้างอิงตารางนั้นมาเฉยๆนะเดี๋ยวผม sample ให้ดูว่า เฮ้ย ถ้าเกิดผมลบคอลัมน์2ทิ้งไปอย่างนี้นะครับ ใน transform sample file มันจะสะท้อนไปที่ transform file ด้วยเห็นไหมสะท้อนไปด้วย และพอมันสะท้อนไปที่ transform file ด้วยไอตัวไฟล์หลักของเราเนี่ย table ผลลัพธ์ของมันก็จะไม่มีคอลัมน์2ด้วย เห็นไหมครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนตามกันไปได้เรื่อยๆ แปลว่าตอนนี้ถ้าเราแก้อะไรที่ transform file มันจะสะท้อนไปที่ข้อมูลหลักของเรานะครับ ดังนั้น สิ่งที่ผมจะทำก็คือเดี๋ยวผมจะแก้ transform file เนี่ยเพื่อแปลงหน้าตาตาราง แต่ละชีตให้มันโอเค และเดี๋ยวมันจะทำอย่างนี้กับทุกชีตเองโดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะลบสเต็ป remove column นี้ทิ้งไว้ก่อน เพราะอันนี้ทำให้ดูเฉยๆเนาะ และเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะ transform ข้อมูลตารางเน่าๆอันนี้ให้กลายเป็นตาราง database ได้ยังไงนะครับ มีความท้าทายหลายอย่างอยู่ในนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวสิ่งที่ผม จะทำนะครับ ก็ต้องดูข้อมูลหลักๆก่อนว่า เอ้ย หน้าตาแบบนี้จะแก้ยังไงนะ สิ่งที่ผมคิดว่าจะทำอันแรกเลยก็คือ ผมจะตัดไอ้พวกที่เป็นบรรทัด total เนี่ยทิ้งให้หมดนะครับ เพราะว่ามันไม่จำเป็นเนาะ ผมก็ จะใช้ การฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็บอกว่า ไม่ลงท้ายด้วยนะครับ ไม่ลงท้ายด้วยคำว่า total พอโอเคปุ๊บ อ้าว ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้น สังเกตว่าไอตัวที่เป็นช่องว่างเนี่ย มันหายไปด้วยนะ ผมบอกว่าไม่เอาที่ลงท้ายด้วยคำว่า total แต่มันตัดช่องว่างผมไปด้วย แปลว่ายังไม่ถูกนะครับ ดังนั้นผมจะต้องทำการ fill down ก่อนนะ ดังนั้นผมจะคลิกขวา อันนี้คือกลับมาก่อนที่จะฟิลเตอร์นะ คลิกขวา fill down นะครับ insert step ใหม่ แล้วค่อยกลับมาที่ filter row นี่คราวนี้จะเห็นว่าผลลัพธ์โอเคละนะครับ ทีนี้เหลือส่วนที่ไม่โอเคก็คือ ส่วนหัวของมัน เราต้องการหัวตารางคือบรรทัดนี้นะครับ นะบรรทัดนี้เนาะ และเดี๋ยวเราจะ unpivot ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะแต่ว่า เอ้ยถ้าเราต้องการหัวตารางบรรทัดนี้เนี่ย และไอ้บรรทัดข้างบนเราก็ต้องตัดทิ้งใช่ไหม ทีนี้ถ้าเราจะตัดทิ้งไปเฉยๆเนี่ย เราก็จะสูญเสียข้อมูลที่สำคัญก็คือว่าชีตนี้มันเป็นของปีอะไรและของผู้ขายอะไรไปนะครับ ดังนั้น สิ่งที่ผมจะทำก็คือ ผมจะเปลี่ยนชื่อสเต็ปนี้ก่อนให้มันอ้างอิงง่ายๆ เช่นเป็น my data นะครับ ผมเปลี่ยนชื่อเป็น my data แบบนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะใช้คลิกขวา drill down เพื่อจดเอาไว้ว่า ผมจะเอาข้อมูลตำแหน่งคอลัมน์2แถวแรกอันเนี้ยออกมานะครับคลิกขวา drill down ตัวนี้ นะแล้วก็จดเอาไว้ใน Notepad ก็ได้ว่าอันนี้มันคือปีนะครับ จากนั้นผมก็กดลบสเต็ปนี้เพื่อย้อนกลับไป แล้วก็คลิกขวา drill down ที่ผู้ขาย นะครับ แล้วก็จดเอาไว้ว่าอันนี้คือผู้ขาย จากนั้น สิ่งที่ผมจะทำก็คือผมก็จะสามารถตัด 4 บรรทัดแรกทิ้งได้แล้วนะครับ ตัดมันทิ้งหมดเลย โดยการ remove row แล้วก็ remove top row ออกไป 4 บรรทัดนะครับเปิดแบบนี้ พอลบออกไปปุ๊บ ผมก็จะสามารถกด use first row as header ได้ นะ แต่ว่าการกด use first row as header มันแถมการ change type มาให้ด้วย ซึ่งมันจะฝังชื่อลูกค้าเข้าไป อันนี้อันตรายมากนะครับ ดังนั้นผมก็จะลบ step นี้ทิ้งไปก่อน นะ ให้มันโปรโมทอย่างเดียวนะครับ จากนั้นผมก็ลบตัว grand total อันนี้ทิ้งนะครับ การที่จะลบตัวนี้ทิ้งได้ก็ค่อนข้างปลอดภัยนะ เพราะว่าชื่อมันแน่นอนว่าตัวรวมจะชื่อ grand total อยู่แล้ว ดังนั้นการที่จะมันกดลบไปแล้วมันจำชื่อ grand total ไปก็ไม่น่าจะเป็นอะไรนะครับ พอลบไปแล้วผมก็จะ unpivot เพื่อพลิกลูกค้าทั้งหมดลงมานะครับ ก็เลือกตัวที่จะอยู่กับที่เอาไว้ 2 อัน คลิกขวา unpivot outer column แล้วก็อันนี้เปลี่ยนชื่อเป็น customer นะครับ อันนี้เป็น quantity ละกัน นะ ทีนี้ เราก็จะได้คอลัมน์ที่จำเป็น จากตารางดั้งเดิมมาแล้ว แต่ขาดข้อมูลที่เป็นปีกับผู้ขาย เราก็จะใช้การ add custom column ใส่เข้าไปนะครับ โดยที่ปีเนี่ย เราก็คิดไว้แล้วว่ามันคือตัวนี้นะ เราก็ใส่สูตรไปเลยที่เราจดเอาไว้ มันจะไปอ้างอิง step my data ได้เองนะครับ ว่าเอา my data คอลัมน์ที่ 2 แล้วก็แถวแรกนะครับ แถวแรกคือ index 0เนาะ ปึ๊บ นี่เราจะได้ปีมานะครับ แล้วก็ผู้ขาย ผู้ขายก็เอาตัวนี้มา ก็ add custom column เหมือนกันนะครับ ตั้งชื่อว่าผู้ขาย แล้วก็ใส่สูตรเข้าไปปึ๊บ นี่ก็จะได้ผู้ขายนะครับ เพียงเท่านี้เราจะได้ครบทุกคอลัมน์แล้วล่ะนะ แล้วก็พอกลับไปที่ query หลักนะเมื่อกี้เราทำที่ transform sample file ความหมายก็คือสิ่งที่เราทำทั้งหมดใน transform sample file จะสะท้อนไปที่ฟังก์ชันนี้ และพอเราเรียกใช้ฟังก์ชันนี้ใน ตัว transform file มันก็จะไปเปลี่ยนนะครับ table หน้าตาเน่าๆตัวนี้ให้กลายเป็น table ที่หน้าตาโอเค ซึ่งทำอย่างเงี้ยกับทุกชีตนะครับ นี่ ทีนี้เราก็ดูว่า เอ๊ะ เราอยากได้คอลัมน์ไหนไว้ไหม ชื่อไฟล์จะไว้ไหม ซึ่งอันนี้อาจจะไม่จำเป็น เพราะว่าชื่อไฟล์มันสะท้อนมาที่ปีอยู่แล้ว ดังนั้นผมจะเก็บแค่ transform file คอลัมน์เดียวนะ ก็คลิกขวา remove outer column แล้วก็ expand มันออกมาเลยนะครับ คราวนี้ ปึ๊บ expand ทั้งหมด ก็จะได้คอลัมน์ทั้งหมดของทุกไฟล์ทุกชีตมารวมกันนะครับ ก็กด detect data type นิดนึงเพื่อเปลี่ยนข้อมูลให้ถูกประเภทเรียบร้อยนะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยมีทั้งปี 2019 2020 นะครับ ผู้ขายก็มีครบทุกคนนะครับ ทั้งหมดมี 262 แถว ก็อันนี้ก็จะกลายเป็นข้อมูลที่รวมกันจนเสร็จเรียบร้อยนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเราก็สามารถ close and load to นะครับ เพื่อเอาออกมาเป็น table หรืออะไรยังไงแล้วแต่เราได้นะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการรวบรวมไฟล์ในโฟลเดอร์นะครับ Excel ทุกไฟล์ในโฟลเดอร์ ทุกชีตเอามารวมกันนะครับ ถ้าเราไม่อยากรวมชีตไหน มันก็อยู่ที่ขั้นตอนเนี่ยพอเรา add custom Excel.Workbook ไปแล้วเนี่ยนะครับ แล้วเรา expand มันออกมา เราจะเห็นทุกชีตในทุกไฟล์ ถ้าเราไม่อยากจะเอาชีตไหนแล้วก็ฟิลเตอร์ชีตนั้นทิ้งออกไป ก่อนที่จะเรียกใช้ฟังก์ชันนะครับ แค่นั้นเอง แต่ในคลิปนี้ผมทำการรวมทุกชีตไม่ได้ตัดอันไหนทิ้งก็ไม่ได้มีการฟิลเตอร์นะครับ พอเรารวมทุกชีตได้แบบนี้เนี่ย สมมุติว่าในอนาคตนะครับ ในอนาคตมันมีไฟล์ปี 2021 เพิ่มมานะครับ สมมติ ก็ไปแก้ในไฟล์นิดนึงเนาะ อันนี้เดี๋ยวนะครับ แต่ไม่เป็นไร ฝืนแก้ไปนะครับ 2021 2021 นะครับ สมมติแบบนี้นะ แล้วเราก็เซฟนะครับ พอเราแก้ไฟล์ต้นฉบับเสร็จนะครับ เราก็แค่ refresh นี่มันก็จะมีปี 2021 โผล่มาเลยเห็นไหมง่ายมากๆนะครับ ทีนี้มันก็จะอาจจะมีปัญหานิดนึง เช่นถ้าในอนาคตนะเรามีการเปลี่ยนที่อยู่โฟลเดอร์ หรือจะเปลี่ยนชื่อหรือเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่ เช่นผมเปลี่ยนชื่อเป็น Team Sale Report 2 อย่างนี้นะครับ หรือจะเปลี่ยนที่อยู่โฟลเดอร์มันก็คือเป็นการเปลี่ยน path ของโฟลเดอร์ตัวนี้เนาะ ไม่ว่าเราเปลี่ยน drive เปลี่ยนที่อยู่โฟลเดอร์ของมันหรือเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์เนี่ย มันก็คือการเปลี่ยน path ทั้งสิ้นนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนอันนี้ปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้เราไม่สามารถ refresh ข้อมูลได้นะครับ เพราะมันจะหาอันเดิมไม่เจอ วิธีแก้ที่ง่ายที่สุดเนาะ ให้ไปที่ data นะครับ แล้วก็ get data แล้วก็เลือก data source setting นะครับ จากนั้นมันจะ list ว่าข้อมูลใน query ในไฟล์เนี้ยเอามาจาก data source ไหนบ้างนะครับ แล้วก็กด change source นะแล้วก็ browse ว่าไฟล์ใหม่ของเราอยู่ที่ไหนนะก็อยู่ที่โฟลเดอร์นี้ กด open กดโอเค กด close เพียงเท่านี้เราก็จะ refresh ได้ไม่ error แล้วนะครับ แค่นี้เอง นี่คือเทคนิคในการเปลี่ยนที่อยู่ของไฟล์แบบง่ายๆนะครับ โดยไม่ต้องไปสร้างพารามิเตอร์อะไรวุ่นวาย แค่กด change data source ตรง data source setting แค่นี้ก็จบได้เหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ยาวแล้วแต่ว่าคิดว่าเพื่อนๆจะได้เทคนิคดีๆ มากมายนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Channel เทพเอ็กเซล ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ